อันนี้มือขวานะแล้วเดี๋ยวมาดูมือซ้าย
คุณเดี๋ยวขอตัด มารับหน้าคุณกิ่งแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว
ไม่ค่ะ
ว่า
นะฮะขอตัดรับหน้านิดหนึ่งครับ
ไม่ต้องตัดรับค่ะกิ่งทำหน้าดีๆแล้ว
<laughs> คือ
ค่ะ
เมื่อกี้พี่ปัญญาพูดเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณกิ่งนี่เป็นคนอารมณ์ร้อนนะฮะแล้วตัวคุณกิ่งเขาก็บอกเขารู้ตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเขาอยากจะแบบเขาเรียกอะไร คือรู้ว่าจุดอ่อนของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะอยากแก้ไขค่ะ
อยากแก้ไข
อืม
ทีนี้แหมอยากให้คุณกิ่งบอกไปทางท่านผู้ชมนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่า เกิดว่าบางคนเขามีวิธีแก้ไขต่างๆนานา
ค่ะ
นะ บอกจะส่งความรู้สึกไปถึงท่านผู้ชมนะเผื่อมาบอกอ่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะใครก็ตามที่ได้เคยเห็นกิ่งบู๊สนั่นโลกกิ่งก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ
อืม เอ
<laughs> กิ่งมีเหตุผลนะคะคือหมายถึงว่ากิ่งไม่เคยไปหาเรื่องใครแต่เวลามีใครมาหาเรื่องเราโดยเฉพาะผู้ชายอะค่ะ
อ เออ
อืม
ไอ้
ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเช่นจับหน้าอกเรา
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยก็
มันกล้าขนาดนั้นเหรอ
ใช่ค่ะบางทีร้องเพลงบนเวทีคนอื่นเขาให้พวงมาลัยให้ดอกไม้อันนี้ก็เอื้อมมือมากิ่งก็เลยเอาไม้เนี่ยโขกศีรษะเขากระโดดลงไปแล้วไปต่อยเขาอะไรเงี้ยค่ะกิ่งรู้แล้วนี่คนอื่นไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่
เฮ้ย โอ้ภาพเด็ด
อืม
สิ่งที่เขาเห็นคืออ้าวยายนักร้อง ต่อยเขาทำไมเอาไม้โขกต่อยอะไรเงี้ยคือหรือว่าเราเดินเราไปงานตอนกลางคืนมาเดินผ่าน
อืมอืม อื มอืม
เออเออเออ
เราซื้อส้มเสร็จจะขึ้นรถผู้ชายเดินผ่าน กิ่งก็ไม่ได้ดูอึมขนาดนั้นเอามาจับอีกกิ่งก็ใส่รองเท้าบูท
อืม
ทหารด้วยก็ตามไปตืบต่อยอะไรเงี้ยคือเขาก็พยายามหนีเพราะเขารู้ว่าเขาทำผิดแต่ถ้าเขาหันมาแล้วโป้งกิ่งทีเดียวกิ่งก็หงายแต่เขารู้ว่าเขาทำผิดเขาถึงได้เดินหนีเราก็กระโดดโทษนะคะ
เออ
โอ
กระโดดถีบทำต่อยสู้กันอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่กับผู้หญิงกิ่งไม่มีเรื่องเพราะกิ่ง
้ อืมอืม
อืมอืม
ถือว่าผู้หญิงเขาก็จะมีนิสัยจู้จี้จุกจิกหรือนินทาว่าอะไรไม่เป็นไร
อืม
อ่า
อืม
ถ้าไม่ถึงกับขนาดแบบว่าโอ้โหไม่ให้เกียรติกันโอ
อืมอืม
อื
เคกิ่งไม่เป็นไรกิ่งไม่ทำ
มเข้าใจเข้าใจ
ครับครับครับ
แต่กรณีนี้อย่าลืมว่าเราอยู่ในจุดที่เป็นเป้าเขาเรียกอะไรสายตา
อืมที่
เออเออ
คน
สว่างที่
เออเออ
คนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นทำไมกิ่งถึงได้ไปบู๊กับคนคนนี้อยู่
สว่างอืม
อืมอืม
เขาไม่รู้ว่ากิ่งโดนอะไร
ก่อนนะฮะแหมเวลาเราเอ้ยเวลามัน
ค่ะว่าไง
ยังไม่ไปถึงไหนเลยเวลาเอา
ค่ะ กิ่งพูดเยอะค่ะ
อ่ะ วงธรรมะบอกไปแล้วนะคะฉะนั้นนะคะ
ครับครับ อ่า
มาดูมือซ้ายมือซ้ายคือนิสัยส่วนตัวก็เหมือนกันอีก
ครับ ครับครับ
เส้นสมองเห็นไหมคะก็ออกอังคารสูงและปลายเส้นก็ย้อนออกเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืมอืมครับ
นะคะ ฉะนั้นตรงนี้แหละนะคะถึงทำให้เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วตรงนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าลายมือมันบอกอย่างนี้แล้วเราไม่มีทางแก้ไขเลยเหรออาจารย์หรือว่ามันต้องไปตามลิขิตอย่างเงี้ยคุณกิ่งก็
ไม่
ตัวนี้ก็ค่ะ
ต้องอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ย
ไม่
คืออย่างนี้
นะ
แก้ได้
เราแก้ได้แต่ต้องแก้ด้วยธรรมะ
เออ แก้ด้วยธรรมะ
ใช่ค่ะ
นะคะต้องแก้ด้วยธรรมะแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างนี้
ยังไง
ถ้าเป็นน้องกิ่งอย่างนี้ถือว่าใจร้อนไหมไม่ได้ร้อนคือมันต้องเหลือถ้าทำอย่างนี้มันถือว่ามันเหลือขออยู่ดีมาจับหน้าอกเนี่ยเป็นใครก็ต้องโมโห
เออมันก็ต้องโดนแหละ เออ
นะคะแต่ว่าความเป็นดาราไงดาราทำอะไรนิดนึงมันก็ไปแล้วใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ถ้าเป็นพี่พี่ก็ทำเหมือนกัน
ก็ทำอีกแบบด้วย <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้อ้าวว่ากันไป
ใช่ไหมฮะฉะนั้นอย่างนี้ไม่ได้ใจร้อนอย่าไปซีเรียสนะคะแต่ว่าการที่
เออ อืมอืมอืม
คุณกิ่งเนี่ยปฏิบัติ การที่คุณกิ่งปฏิบัติให้นึกถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม ครับ
ท่านมีความอดทนเยอะมาก
อืมอืมอืม
นะคะ ฉะนั้นถ้าจะไปตรงนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ยากแต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็ได้
อืม ตอนนี้ได้เดี๋ยวได้ข่าวว่าคุณกิ่งก็ปฏิบัติอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปฏิบัติอะไรบ้างฮะตอนนี้เดินสมาธินั่งเดินจงกรม
ค่ะ ค่ะ
อืม
หรือว่าอะไรฮะ
ก็สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือนอกเหนือจากเราไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็ฟังสิ่งที่อาจารย์ต่างๆได้พยายามขัดเกลานะคะช่วยเราการฟังธรรมะได้คุยกับผู้ที่มีธรรมะในใจนี่ก็
อืม ครับ อืม ครับ อืม
อืมอืมอืม
ดีดีมากอ๋อและอ๋อที่สำคัญเลยอะค่ะ
ครับ
อาจารย์ณวันนั้นที่กิ่งได้ฟัง
ครับ
จุดที่ทำให้กิ่งอยากโทรหาอาจารย์มากก็คืออาจารย์ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะในวันนั้น
อืมอืม
แล้วอาจารย์ได้ทำบุญแล้วยังอุตส่าห์ส่งผลบุญให้กับทุกๆท่านที่ได้ฟัง
อืม
อืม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 
รายการ
อืมอืม
กิ่งมีความรู้สึกว่าท่านนึกถึงผู้อื่นด้วยแล้วก็
อืม
เวลาเรียนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างการแก้ไขใช่นะเราต้องเอาธรรมะเข้ามาดำเนินชีวิตในชีวิตประจำ
อืม
อืม
วันนี่คือสิ่งที่จะช่วยได้กิ่งยอมรับว่ากิ่งยังไม่สามารถที่จะ แก้ไขให้เป็นคนใจเย็นได้แต่กิ่งพัฒนาคนเรากิ่งเชื่อว่าถ้าเรารู้ตัวเราไม่ดีแล้วอยาก
อืม ครับ
อืม
แก้ไข
อืม
มันก็ถือว่าเราได้ชัยชนะไปบ้างแล้ว
อืมอืม
นี่ถือว่าอยากแก้ไขมากเลยนะฮะเพราะว่า
กิ่งพัฒนา มากค่ะกิ่งพัฒนาไปนิดนึง
ยังฝากให้ถึงท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ
ว่าถ้าเจอถ้ามีอะไรที่ว่าดีๆฝากมาบอกอาจารย์พัชนีก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะให้เบอร์ไว้เพราะว่าให้เบอร์คุณกิ่งมันอาจจะไม่ดี
แต่พี่ก็ไม่ใช่คนใจเย็นพี่ก็คนใจร้อน
เดี๋ยว อืมอืมอืม
นะคะพี่ก็คนใจร้อนเหมือนกันตัวนี้เราก็เป็นจุดเสียแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆฝึกไป
ครับ ก็แล้วแต่
ค่ะ
อ่า
ความคุณกิ่งเขามีวิธีต่างๆนานาได้ข่าวว่านะครับคุณกิ่งนี่นะครับ
ใช่
แหม
ได้ข่าวมาเยอะนะคะ
ผมจะมีเวลาพูดถึงเรื่องผีไหมก็อาจจะไม่มีเวลานะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เวลามันสั้นเหลือเกินได้ข่าวว่าคุณกิ่งนี่แบบ
อ่า
พัฒนาจิตแล้วตั้งปณิธานด้วยอยากจะนิพพานเลยนะฮะ
อืม
เออดีนะ
ให้ตั้งไว้ก่อน
ผมก็ตั้ง
ค่ะ
ผมก็อยากนิพพานเออ
อย่างพระอาจารย์อุบาลีนะคะที่วัดจันทร์ตะวันตก
อ่า ฮะ
เวลาเนี่ย ท่านสอนนั่งสมาธิท่านจะบอกเลยว่าให้ขอนิพพานไว้ก่อน
ครับ ครับ อืม
ขอไว้ก่อนเลยตั้งเป้าไว้ก่อน
ครับ
ยังไงเอาสูงไว้ก่อน
อืม
นะคะ
คิดว่าชาตินี้ได้ไหมนิพพาน
ต้องได้ค่ะต้องได้
ต้องเอาให้ได้นะฮะเพราะว่า
<laughs>
ถ้าว่าอารมณ์ร้อนนี่จะนิพพานไม่มันก็ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
อย่างองคุลิมานร้อนขนาดไหนนะฆ่าคนเล่น
กิ่งก็พยายามนึกถึงหลัก
เออ
ธรรมะค่ะว่า
อืม
อืม
บางท่านเขาก็ทำมามากมายวันหนึ่งเมื่อเขาสำนึกผิดแล้วเขาอยากเป็นคนดีได้ 100%
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็จากเมื่อก่อนที่อาจจะเป็นคนดี 40%วันนี้อาจจะเป็น
ครับ
50% 52% อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม ครับ พี่พัชนีมีอะไรอยากจะพูดตรงนี้ป่ะฮะ
อ่ะ ก็ไม่มีอะไรเราจะพูดต่อไปว่าชีวิตเนี่ยนะคะ
ครับ
จุดอายุคุณกิ่งเนี่ยน่าจะเดินอยู่สูตร2สูตร3นะคะน่าจะเดินอยู่แถวนี้
อ่าฮะ สุสาน
นะคะสูตร3ถ้าคนเรียนจะรู้
หมายถึงว่าอันนี้จะทำนายอนาคตคุณกิ่งนะ
อ่า อ่าใช่นะคะ
ต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับดูไว้นะครับถ้าพี่พัชนีต่อไปทายผิดนะครับ
อ่า
เลิกดูรายการเลย
โอเค
นะครับ
นะคะ
นะครับแล้วถ้าไปสอนที่ไหนก็อย่าไปเรียนเลย
อืมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้อยากสอนอยู่แล้ว
อายห่วย
เดี๋ยว
<laughs> นะคะ
เอ้าดูที่ว่าทายอนาคตเอ้าทายเลย
ฉะนั้น ทายว่า
อ่ะ
ถ้าคุณกิ่งตั้งใจฝึกฝนจริงๆ เมื่อกี้ก็ได้คุยนอกรายการแล้วก่อนจะเข้ารายการว่า
ครับ ครับ ครับ
คุณกิ่งต้องการกลับไปเป็น
ครับ
ดาราไหม
อืม
นะคะถ้าเป็นดารามันก็ต้องไปอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
หรือต้องการเป็นหมอดูที่ดัง
สรุปว่าคุณกิ่งอนาคตเป็นยังไง
ดัง
ฮะ
สมพร
ดังถ้าดูลายมือ
เย้
ค่ะ
มีแววไหม
เขาเป็นคนเรียนเก่งนะ
เขาเรียนเก่งเหรอฮะ
อ้
เขาเรียน
เรียนเก่งกว่าผมไหมเนี่ย
า
เก่งกว่าเยอะ
เป็นไงล่ะต้องมาแข่งกันนะคะแข่งกันเรียน
เพราะเขาไม่โดด
อุ้ย
ฮะ
เพราะเขาไม่โดด
เออเออ
คุณเก่งคุณเก่งเวลาสอนทั้งวันไปบ่าย
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวบางทีไปเช้าแวบ
ไปบ้าง
อ๋อค่ะ
ครับ
ไปประมาณนั้น
ค่ะ
นะคะฉะนั้นถึงบอกนะคะว่า
เออ ครับ
ศาสตร์นี้ถ้ามีติดตัวแล้วไปใช้ได้ทั่วโลกทั่วโลกขอโทษใช้ได้ทั่วโลก
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ถ้าเผื่อคุณกิ่ง
ครับ
เข้ามาในวงการเจาะดาราฮอลลีวูดได้สักคนสองคนเท่านั้นน่ะ
เออ
ก็หึมแล้ว
เอางี้คุณกิ่งคิดว่าจะใช้
ถ้าภาษาพี่เก่งอะสบายไปแล้ว
เพราะอุตส่าห์มาเรียนวิชาลายมือนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
คิดว่าจะเอาไปใช้ได้จริงๆหรือเปล่า
ค่ะแต่ว่าในเชิงของการที่ได้ สอดแทรกธรรมะอะค่ะเพื่อชี้แนวทางให้เขา
อืม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ไปในทางที่ถูกอะค่ะ
อ๋อมันก็เกี่ยวกับเพราะว่าคนที่เข้ามาหาเราส่วนมากก็มีความทุกข์เข้ามาใช่ไหมส่วน
ค่ะ อืม
ค่ะ
มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องมีความทุกข์จริงๆแล้วทุกคนมีทุกข์อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกหาทางเคล็ดวิชาเอาไปแก้ไข
อืม
ให้เขานะฮะ
ค่ะ
ให้เขารู้ตัวล่วงหน้า
เออ
แล้วให้เขาเข้ามาสู่ในแวดวงของธรรมะ
เออ
นะคะเหมือนกับเรา หยอดเหรียญใส่กระปุกอะ
อืมอืม
หยอดบุญหยอดบุญบุญมันก็จะเพิ่มเพิ่มเขาก็จะรับสิ่งนั้นก่อน
อืมอืม
นั่นแหละ
คิดว่าจะทำแล้วคิดว่าไอ้ศาสตร์ตรงนี้สมมุติว่าเพราะว่าให้ไปสมมติคนอเมริกาใช่ไหมอยู่อเมริกาใช่ไหมฮะถ้าเอาไปดูแล้วคิดว่ามันจะแม่นไหม
คือสิ่งก่อนอื่นเลยกิ่งต้องศึกษาให้แม่นยำก่อน
อืมอืม
ครับ
ค่ะสิ่ง
อืมอืม
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้จริงและแม่นยำ
อืม
อืม
ครับ
นั่นคือ step แรกก่อน
อืมอืม
แล้วก็ที่เหลือคือถ้าเรามีใจที่อยากจะช่วยเขาจริงๆ
ครับ
อืม
มันก็จะตามมาเราสามารถช่วยเขาได้
อืม
อืม
ถ้าเรามีความรู้อย่างถูกต้องค่ะอันนี้กิ่งขอเลยว่าขอให้เป็นคนที่สามารถดูได้อย่างแม่นยำ
อืม อืม
อืม
เนี่ยค่ะ
เวลาจะหมดแล้วคุณเก่งคุณเก่งหยิบ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ฮะหยิบอะไรครับ
ของให้
หยิบอะไรครับ
คุณกิ่งเขาสิ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวให้ไอ้นี่อ๋อของเราอ๋อของเอาพี่พัชนีดิพี่พัชนีอ๋อ
ค่ะ นะคะ
นะครับให้ใน
เดี๋ยวก่อนให้เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่า
เออ
คุณกิ่งเนี่ยเคยใช้เครื่องสำอางแพงๆ
ครับ
นะคะดาราต้องใช้ของแพงอยู่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้พี่ให้ชุดนางพญาหยดทิพย์เลย
โอ
อ๋อ
นางพ้ญาหยดทิพย์นะคะรับรองว่าคุณกิ่งชอบแน่นอน
ครับ ครับ
ประมาณไม่เกิน10 วันคุณกิ่งจะเห็นว่าใสเด้งเลยนะคะค่ะ
ดี
แต่สำหรับช่วงนี้นะครับขอปิดเบรกนี้นะฮะ
ค่ะ
โดยที่ให้คุณกิ่งพูดอะไรก็ได้นะฮะถึงท่านผู้ชมแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
ส่งท้ายเบรกนี้ไปแล้วกันนะครับอ้าวครับ
ค่ะค่ะ
กิ่งเชื่อว่าทุกคนอยากทำสิ่งดีๆและเป็นคนดีนะคะ อะไรก็ตามที่เราทำผิดพลาดไป ถ้าเรายอมรับมันมีจิตสำนึกว่าเราเสียใจและจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก กิ่งเชื่อว่า ทุกคนให้อภัยได้ ยังไงกิ่งก็ขอกราบขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่กิ่งได้ล่วงเกินทุกคนไป และกิ่งขออโหสิทุกคนที่ล่วงเกินกิ่งเหมือนกัน ขอให้เราไม่มีอะไรไม่ดีต่อกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อือหื
เหมือนจะลาไปบวช
อ
ไม่ใช่
ค่ะ
เอาจริงๆนะคะ เพราะว่าเมื่อ
เออ
กิ่งขออโหสิแล้ว แล้วกิ่งอโหสิให้ทุกคนเราต้อง
อืม
อืมอืม
อโหสิให้เขาก่อนที่เราจะขอให้เขาอโหสิกับความไม่ดีที่เราทำตลอดเวลา
อ่าถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ที่ผ่านมา วันกิ่งตั้งใจที่จะเป็นคนดีให้ได้ 100%แล้วกิ่งหวังว่า
อืม ครับ
อืม
ทุกคนคงจะให้โอกาสกิ่งค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยอีก3 ปีไปแล้วเราจะมาร่วมกัน
อืมสุดยอด
นะคะ
อืม
จับมือกันเดินเข้าสู่
โอ้โหนี่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะ
ธรรมะด้วยกัน
เอาละครับเอา
นะคะ ค่ะค่ะ
<laughs> เอาธรรมะบันเทิงแล้วกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ